คุณผู้ชมคะเรื่องของน้องปอค่ะเรายังตามให้นะคะที่ถูกในบอยอดีตสามีไปข่มขู่ลักพาตัวออกมาจากที่ทำงานในกรุงเทพแล้วก็พานั่งรถมาโอ้โหไล่ไปเรื่อยเลยผ่านหลายจังหวัดไปแวะชิงรถจับตัวประกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีแต่สุดท้ายไปจนมุมถูกจับที่โรงแรมในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้เราเล่าในมุมของอาการบาดเจ็บของน้องปอ
ครับ
หลังจากเป็นอิสรภาพมานี่คือน้องปอนั่งรถไปกับคุณปวีณานะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในความดูแลของทางมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรียังพักอยู่กับทางมูลนิธินะคะเหตุการณ์ผ่านไปหลายวันแต่คุณผู้ชมสังเกตใบหน้าของน้องปอยังมีร่องรอยบาดแผลที่เยอะมากนะคะ
เออ
เบ้าตายังเป็นสีม่วงอยู่เลย
ครับ
คงไม่ต้องอธิบายว่าเธอโดนทำร้ายร่างกายยังไงบ้างเมื่อวานเราเล่าไปละเอียดมาก
ครับ
เราเล่าไปด้วยว่าลูกชายของน้องปอซึ่งก็เป็นลูกของในบอยผู้ก่อเหตุด้วยนี่แหละ
ครับ
น้องเปเปอร์อายุสองขวบไม่สบายหนักแต่ก็อาการดีขึ้นแล้วอยู่ในความดูแลของคุณหมอลูกชายถึงขั้นจำหน้าแม่ไม่ได้เพราะหน้าแม่เนี่ยแผลเต็มเลยโดนทำร้ายมาแบบนี้นะคะ
อา บอบช้ำเหลือเกิน
วันนี้ที่นั่งรถไปกับคุณปวีณาค่ะ
ครับ
น้องปอบอกว่าจะไปขอโทษตัวประกันสองคน
อืม
ที่ถูกในบอยจี้ชิงรถแล้วก็จับนั่งรถมาด้วยอะค่ะ
ครับ
คุณยายละไมกับคุณตาวิมอะค่ะ นี่นะคะก็เลยเนี่ยนี่คุณรวีการแก้ววิจิตรทีมข่าวของเรานั่งรถไปด้วยกันเลยนะคะไปกับน้องปอไปกับคุณปวีณานะคะมุ่งหน้าไปบ้านตาวิมบ้านยายละไมที่สุพรรณบุรี
ใช่ครับ ทีแรกว่าจะไปเมื่อวานใช่ไหม
แต่เมื่อวานลูกชายป่วยไงคะเลยไม่ได้ไป
ก็วิดีโอคอลคุยกันแล้วบอกเดี๋ยววันนี้จะไปหาละ
ค่ะ วันนี้เนี่ยน้องปอเองก็สดชื่นมากขึ้นนะคะ
ครับ
ที่เธอสดชื่นมากขึ้นถึงแม้ว่าบาดแผลมันยังไม่หายนะบาดแผลทางร่างกายแต่จิตใจเริ่มดีขึ้นเพราะว่าน้องเปเปอร์ลูกชายวัยสองขวบอาการดีขึ้นแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยป่วยหนักตอนนี้น้องเปเปอร์ดื่มนมได้ทานอาหารได้แต่ยังมีไข้อยู่แต่น้องปอเองก็อุ่นใจแล้วที่ลูกปลอดภัยตอนที่นั่งอยู่ในรถตู้เนี่ยค่ะน้องปอเองก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอหน้าตายายที่ร่วมชะตากรรมด้วยกันนะคะ
ครับ อา
นั่งไปในรถด้วยกันระหว่างที่ในบอยจับตายายเป็นตัวประกันแล้วเธอก็นั่งไปด้วยในบอยมีปืนตลอดเนี่ยนะ เธอบอกว่าเธออยากจะไปขอโทษนะคะอยากจะไปขอโทษอยากจะไปขอบคุณแต่สิ่งที่เธอพูดอะทั้งคำขอโทษทั้งคำขอบคุณมันอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำสำหรับยายละไมและตาวิมที่ช่วยทำให้เธอรอดชีวิตมาได้ค่ะ เดินทางสองชั่วโมงครึ่งค่ะ นั่งรถกันไปนะคะ สุดท้ายไปถึงค่ะบ้านของตาวิมและยายละไมนะคะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่ทันทีที่รถเลี้ยวเข้าไป ไปถึงนะคะ ก็มีชาวบ้านมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมีพมเนี่ยมาต้อนรับมารอกันเต็มเลย นี่คุณปวีณาลงรถไปก่อน น้องปอก็ลงตามมาด้วยนะคะ แล้วก็คุณรวีการทีมข่าวของเรา เดี๋ยวไปดูจังหวะที่เจอกันค่ะ
นี่ฮะ โอ้ยายละไมนี่ดึงตัวมาก่อนเลยนะ อ่า
ไม่ต้องร้องลูก เขาได้เกิดอะไรกัน
นี่นะคะเจอกันปุ๊บเนี่ยกอดกันน้ำตาไหลเลยนะคะคือคนร่วมชะตากรรมกันมาคุณภาคภูมิ
ครับ ใช่ครับ
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาด้วยกันระหว่างที่ถูกในบอยจับเป็นตัวประกันนะคะ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นตัวประกันหมดเลยอ่ะทั้งตายายแล้วก็น้องปอด้วยอ่ะ
อ่า
นั่งกันมาในรถอ่ะ นี่นะคะ
ยายละไมกับ คุณตาวิมเนี่ยอายุเท่ากันนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเป็นลูกเขยกับแม่ยายกันนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ขออนุญาตเรียกเป็นตายายนะเรียกตามน้องปอเรียกนะคะ
อ่า ครับ
นี่นะคะคือทั้งสามคนนะคะทั้งตะวิมยายละไมและน้องปอ เขาอยู่ด้วยกันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายด้วยกันร่วมชะตากรรมด้วยกันตั้งแต่เช้าวันที่สิบเก้าธันวาคมถึงประมาณช่วงสี่ทุ่มกว่าๆสิบห้าชั่วโมงค่ะ
ครับ
เป็นช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายที่มันเท่าๆกันเลยนะคะพอเจอหน้ากันกอดกันร้องไห้เลยคุณปวีณาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวมานั่งคุยกันดีกว่า แล้วก็ได้คุยกันถึงวินาทีชีวิตของทั้งสามคนนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ที่ไปกับแม่ไม่ได้โดนเนาะ
ว่าตอนนั้นเขา
เขาจะดันคุณคุณลุงคุณป้าเนี่ยเข้าแคปด้านหลังเลย
อื
อ่าแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวผมขับเอง
ม
ค่ะ
อืมอืม
ให้ประมาณไปส่งสักสักไอ้สักสี่ห้าโลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้ช่วยเหลือให้ออกจากตรงนี้ไป ก็เลยบอกว่าแม่ไปไม่ได้หรอกลูก
อืม
ออกไปนี่ก็ตำรวจออกไปนี่ก็ไอ้หลงโม่ก็พูดว่าเขาดีเขาขออ้อนวอนดีๆเนาะ
ค่ะ
ก็เลยบอกไปไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าแล้วเขาก็ชักปืนเลยถามเนี่ยแต่ว่าเขาโหดเขาก็ไม่โหดหรอกเนาะ
โอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปพูดถึงเขา
เขาก็ดีตลอด
อ่ะ
พูดแล้วเขาดี
แต่นั้นแล้วเราก็ ดีใจที่มีวันนี้นะคะแล้วก็คุณตาคุณยายเนี่ยก็เรียกร้องอะนะอยากจะให้มาตั้งแต่เมื่อวานนะแต่เมื่อวานไม่ได้มานะคะแต่น้องปอนี่ก็สะบักสะบอมมากเหลือเกินมาสองวันนะวันนี้มีวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอขอบคุณแทนนะขอขอบคุณทุกคนนะต้องขอบคุณด้วยนะคะที่ได้ช่วยเหลือกันแล้วเราก็คิดว่า เอ่อการดำเนินการของตำรวจก็คงไปเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ก่อนอื่นปอต้องขอขอบคุณทางท่านปวีณานะคะ แล้วก็มูลนิธินะคะ
ค่ะ
ที่ให้ความช่วยเหลือและพี่ๆสื่อทุกท่านนะคะ และหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากตรงนี้นะคะ ปอก็ อาจจะไม่ได้กลับมากอดคุณป้าอีกครั้งนะคะ วันนี้ปอดีใจค่ะ ในสถานการณ์ที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเพียงไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ปอก็อยากกราบขอโทษนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ปอเรียกในขณะที่เราเผชิญชะตากรรมด้วยกันนะคะ ในในวันนี้ปอรู้สึกตื้นตันค่ะ แล้วก็ดีใจมากค่ะ
นี่นะคะ
ครับ สิบห้าชั่วโมงนี่ถือว่าเวลาไม่น้อยนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็ทั้งสามคนเล่าให้ฟังตอนช่วงที่นั่งคุยกันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
บอกว่าในบอยเนี่ยเหมือนกับระวังตัวตลอดเวลา
ประมาณไปส่งสักสามอีกสักสี่ห้าโลใช่ไหม
อืม
ระหว่างที่อยู่ในรถระหว่างที่อยู่ด้วยกันน่ะถือปืนตลอดเวลา
ให้ช่วยเหลือให้ออกจากตรงนี้ไป ก็เลยบอกว่า
ครับ
แต่ก็ยังมีบ้างแหละที่หันไปถามตายายว่าหิวไหม
แม่ไปไม่ได้หรอกลูก ออกไปนี่ก็ตำรวจออกไปนี่
อืม
หิวข้าวหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
ก็ไอ้ลงโม่ก็พูดว่าเขาดีขอขออ้อนวอน
แต่ก็ถือปืนตลอด
ถือปืนไง
ดีๆเนาะ
ถือปืนตลอด
ก็เลยบอกไปไม่ได้เขาก็เลยบอกว่า
เพราะฉะนั้นสามคนนี้เนี่ยอยู่บนรถคันเดียวกัน
แล้วเขาก็ ชักปืนเลยถามจะว่าโหดเขาก็ไม่
สิบห้าชั่วโมง
ไม่เป็นไร
โหดหรอกเนาะ
ความเป็นความตายเนี่ยโอ้โห
ใช่ ค่ะ
แต่นั้นแต่เราก็
ขึ้นอยู่กับตัวในบอยเท่านั้นในช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดนะครับ
ดีใจที่มีวันนี้นะ แล้วก็
ท่านผู้ชมครับ
ตาคุณยายเนี่ยก็เรียกร้องอะนะ
คุณปวีณาก็ได้พาน้องปอเนี่ย
อยากจะให้มาตั้งแต่เมื่อวานนะแต่เมื่อวานไม่ได้มานะคะ
ไปดูจุดนะ ความจริงต้องให้น้องปอพาไปดูด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
แต่คุณปวีณาก็เอ๊ะไหนไหนไหนลองไปดูหน่อยสิจุดไหนที่ว่าตอนนั้นในบอยเนี่ยพาปอมาขับรถหนีตำรวจมา แล้วรถไปเสียหลักนะลงข้างทางอยู่อะป่าแถวแถวข้างทางที่สุพรรณบุรีเนี่ยนะฮะ เพราะว่ามาจากกรุงเทพนะฮะแต่ว่าบ้านในบอยเนี่ยเขามีเครือญาติอยู่แถวสุพรรณเขาก็เลยขับมานี่นะฮะ
ค่ะ
น้องปอก็บอกนู่นนะฮะ ตรงนั้นแหละ คือถ้ามองจากบ้านยายละไมเนี่ย จะเห็นลักษณะ
ตรงข้างข้างบนมันจะเป็นหญ้าลักษณะ
จุดผสมปูนอะแทงปูนอะ
อืม
นะฮะแต่ชาวบ้านก็จะเรียกแทงปูนแทงปูน
ค่ะ
ใช่ค่ะคือจุดที่ที่นอนจนถึงเช้าเลย
เนี่ยน้องปอบอกนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ นะจำได้เลยนะมองไปเนี่ย
เท้าเปล่าไม่ไม่มีรองเท้าค่ะ
จอดอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะเสียหลักลงข้างทางไปตอนหนีตำรวจ น้องปอบอกว่าคืนนั้นรถเสียหลักนะครับแล้วก็ไปต่อไม่ได้นะครับในบอยเนี่ยลงจากรถนะ แล้วก็จูงมือเดินเท้าเปล่าลัดป่าอ้อยไปแล้วไปหยุดพัก นอนบนหญ้าคาด้วยนะ
อื้อฮือ
นี่ฮะระยะทางแบบนี้เลยนะครับ สามกิโลเมตรได้จากรถที่จอดไปต่อไม่ได้เนี่ยในบอยก็ฉุดเธอจูงมือเธอ เดินผ่านไปเท้าเปล่าด้วยนะ
ค่ะ
แล้วไปหยุดพักให้นอนอยู่บนหญ้าคา
เธอก็เลยแผลเต็มตัวเลยอะค่ะ
นะฮะ ถูกต้องตอนนั้นก็มืดแล้วนะครับเธอบอกว่าเธอจำได้ว่าเธอเห็นลักษณะ แท่นปูนนะฮะ ที่ระหว่างนั้นเนี่ยเธอหลับไปเนี่ยนะเธอก็หลับอยู่ตรงนั้นนั่นแหละนะครับเธอเลยจำได้นะครับ ตรงนั้นก็ เป็นคืนวันที่สิบแปดธันวาคม
ค่ะ
นอนหลับอยู่ที่นี่ทั้งคืนบนหญ้าคานะครับ ตื่นเช้ามาสิบเก้าธันวาคมในบอยจูงมือเธอไปต่ออีก เดินผ่ากลางไร่อ้อยสามกิโลเมตร
เท้าเปล่าไม่ไม่มีรองเท้า
มันเป็นจุดไปถึงไร่มันสำปะหลังนะฮะ คือตอนนั้นเธอก็ไม่รู้หรอกว่าไร่มันเนี่ยเป็นของใครอะไรยังไงนะครับสุดท้ายเนี่ยไปเจอชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็คือ ตาวิมกับยายละไม
อืม
นะ อันนี้คือรถที่เสียหลักหนีตำรวจแล้วไปพุ่งลงข้างทางเสียหลักเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ คือพอตอนเช้าแล้วไปเดินต่อไปถึงไร่มันสำปะหลังเนี่ยไปเจอชาวบ้านซึ่งก็คือยายละไมกับตาวิมมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ชิงรถเกิดขึ้นอย่างที่ยายละไมเล่าให้ฟังนะที่นายบอยมาบอกพาไปหน่อยพ่อแม่พาไปหน่อยจะไปเนี่ยพอไม่ไปเนี่ยบอกไปไม่ได้หรอก เอาปืนมาขู่
ค่ะ
ก็เลยต้องไป
บริเวณด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นไร่อ้อยทั้งหมดเลย
อืม
ก็คือตรงที่เขาพาปอเดินมามันจะเป็นโรงงานตรงนั้นนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
คือเรามองเห็นตรงนั้นใช่ไหมคะก็เลยจำได้
ใช่ค่ะปอปอจำแท่นปูนตรงนั้นได้ค่ะเพราะว่าตอนตอนที่ปอนอนลงอย่างเงี้ยค่ะอ่าซ้ายมือปอปอจะมองเห็นแท่นปูนตรงนี้ ค่ะ
คือจุดที่เรานอนนอนเหรอ
ใช่ค่ะคือจุดที่ที่นอนจนถึงเช้าเลย
อืม
ตอนนั้นพี่ปอเดินเท้าเปล่าด้วยใช่ไหมครับ
เท้าเปล่าไม่ไม่มีรองเท้าค่ะ
อืม
หลังจากที่รถเสียหลักแล้วก็คว่ำ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วพอตอนเช้าล่ะเราเดินจาก ตรงไหนพอจะ
เอ่อตอนเช้าเนี่ยเขาให้เดินย้อนกลับมาทางเนี้ยค่ะ
อืมลุยลุยไล่มาเลยใช่ไหม
เดินย้อนกลับมาทางนี้เลย ใช่ค่ะแล้วก็น่าจะช่วงประมาณตรงกลางอะค่ะมาเจอพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายอะค่ะเป็นเป็นอ่าน่าจะเป็นคนตัดไม้อะค่ะ
คนตัดไม้ที่บอก
ค่ะแล้วพี่เขาบอกว่าให้ไปขอความช่วยเหลือตรงบริเวณตีนเขาตรงนั้นเขาบอกว่ามีบ้านคนค่ะแล้วก็เขาก็พาเดินอ้อมมาแล้วก็มาเจอคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนคุณยายละไมกับตาวิมก็เลยเปิดใจกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมนะคะ
ตรงที่เขาพา
ครับ
นี่ค่ะ
อ่าก็นี่เป็นจุดที่หลังจากดูดูจุดเสร็จนะฮะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะก็กอดกัน
ก็เลยย้อนกลับมาที่บ้านอีกรอบหนึ่งนะมาล่ำลากัน
ก่อนกลับ ใช่ค่ะ
นะคุณปวีณากับน้องปอนะครับมาสวมกอดล่ำลายายละไม กับคุณตาวิมอีกรอบหนึ่งมาขอบคุณชาวบงชาวบ้านนะที่ช่วยกันนะฮะ คือยายละไมเองก็กับ คุณตาวิมเนี่ยก็ขอบคุณน้องปอเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
บอกว่าระหว่างทางที่ถูกจับไปด้วยกันเนี่ยก็ได้น้องปอนี่แหละคอยช่วยประคองสถานการณ์
ก็เหมือนเป็นกำลังใจให้กันและกันระหว่างทางอะค่ะ
ใช่ครับ
ปอสุขภาพแข็งแรงแล้วปอจะกลับมาหานะ
คืออ่ามามามา กอดกันด้วยก็ได้กอดกัน โอเค ยายโชคดีแล้วนะขอให้ขาแข็งแรงนะ ค่ะไป
กินยาตรงเวลานะ อันนี้คุณตา ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะคุณลุง
ปลอดภัยขับรถดีๆค่ะ
โอ้โห
ครับ
ยายละไมกับตาวิมถึงขั้นบอกเลยว่าเห็นหน้าน้องปอแล้วน้ำตาไหล
อืม
อดสงสารไม่ได้
สุขภาพแข็งแรงแล้วปอจะกลับมา
นึกย้อนกลับไป
หานะ
ภาพช่วงเวลาที่ต้องโอ้โห ชะตากรรมร่วมกันในรถนะคะ
ครับ
ทั้งคู่บอกเลยว่าน้องปอมีสติมากนะในช่วงเวลานั้นนะ
เหรอฮะ
ถ้าไม่มีสติไม่ใจเย็นนะเหตุการณ์อาจจะไม่จบลงแบบนี้ก็ได้ คือก่อนที่ในบอยถูกจับประมาณสี่ทุ่มกว่าๆสิบเก้าธันวาคมอะค่ะ ขับรถไปถึงรีสอร์ทในบอยอะปล่อยยายละไมกับตาวิมที่รีสอร์ท แล้วก็คุยกัน ในบอยเรียกว่าพ่อกับแม่นะ
อันนี้ที่ขอนแก่นเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วบอกว่าผมขอเรียกว่าพ่อกับแม่นะ
ครับ
ขอโทษนะแล้วก้มกราบนะคะ ก้มกราบยายละไมกับตาวิมพอกราบเสร็จ บอกว่าอวยพรให้หน่อย
เอาอย่างนี้เลยนะ
ให้อวยพรให้ด้วย
เออ
ยายละไมแกก็ใจดีค่ะแกก็อวยพรให้ด้วยนะคะบอกว่าให้อยู่เย็นเป็นสุขนะลูก
ครับ อืม
คือพอเข้าไปในโรงแรมปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาขอบคุณเขาจะกลับ
เขา
อยู่ในห้อง
แม่ขอโทษนะพ่อขอโทษนะ
กราบเท้า
อ้าวกราบเลยกราบกับพื้นเลยนะเขาก็บอกให้อวยพรให้เขาบอกกระปูแบบอวยพรให้เขาให้อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกบอกบอกเขาดีๆ
กลับ
แล้วเขาก็ส่งลูกกุญแจให้แค่นั้นแหละ
ก็ขอโทษที่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อน
ก็ เออ
ครับ
แค่นั้นแหละเขาไม่ได้มีอะไรเขาไม่มีอะไรนะ
นี่พอคืนกุญแจ ผมก็ออกเลย
ไม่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 หัวเราะแล้วก็ไม่เล่นกันแล้วก็พูดกับแฟนเขาตลอด คือเขาก็ธรรมดาปกติเขา ถ้าเขาเมียแฟนเขาพูดดีเขาก็จะไม่เครียดอ่ะเขาก็จะดีอ่ะ ถ้าแฟนเขาพูดไม่ดีเขาก็จะร้องไห้
เขามี
ได้ได้เนี่ยจับได้หมดอ่ะ
ระแวงไหม
จับได้หมดจับไหล่นะนะจับได้
คือคุณยายจับไหล่บอยด้วย
ได้ใช่
แล้วเขาบอกว่ายังไงเขาพูดว่าไง
บอกว่าแม่จับไปเถอะแม่เมื่อยแม่เหยียดนั่นไปเลยขาแข้งแม่ก็เหยียดไปเลยแม่ไม่ต้องกลัวก็เลยบอกบอยบอยวางปืนทางแม่กลัวบอกเงี้ยบอกเขาเรื่อยแหละพูดดีๆค่ะ พูดดีๆตลอดพูดแล้วเขาแล้วเขาก็เขาก็เอาใส่ ใส่กระเป๋าเอาไว้ที่ข้างล่างอะที่ตรงเกียร์รถนะเขาก็ไม่ได้หยิบเลย
แต่ตอนนี้ทั้งคุณตาคุณยายทั้งคู่ก็สบายใจมากขึ้นนะคะก็ต้องแก้บนกันด้วยนะคะ
ครับ โอ้นี่ฮะ
ที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปไงคะว่าต้องมีอะไรแก้บนกันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า นี่เต็มเลยฮะ
เจ้าพ่อเขาแหลมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านของอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีไปซื้อของไหว้ตอนหกโมงเช้า
ครับ อืม
วันนี้ก็มีไก่ห้าตัว
นี่
มีเหล้าสองขวดนะคะเป็นเหล้าขาวหัวหมูสองหัวนะคะ
ครับ
ก็จะทยอยแก้บนตามวัดต่างๆที่เคยเอ่ยเอาไว้อะค่ะว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้รอดชีวิตนะคะ
ครับ
ตอนนี้ทั้งคู่ก็มีอาการอ่อนเพลียนิดหน่อยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวปวดขาก็ต้องพักผ่อนอีกสักระยะหนึ่งถึงจะสามารถกลับมาทำสวนเหมือนปกติได้ค่ะ
ครับอ่าก็ผ่านพ้นกันไปได้นะเหตุการณ์นี้
ใช่ค่ะ
ที่เหลือคือเรื่องการดำเนินคดีกับนายบอยนะครับ
อืม